สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดู ต้นฮอปส์นะครับผม โอ้ยาวเลย ปลูกไว้สามต้น ต้นนี้จะเป็น อ่าเซนเทเนียลโคเมตแล้วก็แคสเคดนะครับ รู้สึกว่าแคสเคดมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าใบก็โตอยู่ อ่า เอาเถาไว้แค่เถาไอ้ต้นละสองเถานะครับ โคเมดสวยกว่าเพื่อนใบใหญ่ใบโต แล้วก็จะมีต้นเล็กด้วยที่เราเพาะ ปักชำไว้ได้ผล ใบโต ปุ๋ยก็ใส่เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับอ่าออสโมคอส ใส่อะไรก็สวยนะครับ ใส่ ใส่กระถาง ใส่เยอะๆ ใส่เยอะแค่ไหนก็ไม่ตายนะครับ เพราะว่าสูตรมันค่อนข้างจะ ไม่เข้มข้นมากนะครับ ชั้นสองไปจนถึงหลังคาแล้ว ผม ได้ตัดเถาออกเลยนะครับ ตัดไอ้ตัดยอดมัน เพราะว่ามันสูงเกิน สูง ตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดเมตรแล้ว พอตัด ยอดมันแล้วก็มันก็จะแตก แตกยอดออกด้านข้างใบนะครับ แตกด้านข้างใบตอนนี้ก็ แตกออกเยอะเลย เดี๋ยวจะเอาส่วนตรงนั้นจะมาปักชำเพิ่มอีก อันนี้ต้นพันธุ์ที่เราปักชำ สำเร็จ เป็นแคสเคดนะครับ แคสเคดรู้สึกว่าปักชำหรือว่าเอามาเพาะ จะติดเร็วกว่าพันธุ์อื่นนะครับ รู้สึกว่าจะติดเร็ว ปักชำกี่ต้นก็ได้ ทั้งหมดเลยครับ ไม่มีตาย แต่ว่า โคเมตกับเซนเทเนียลรู้สึกว่ามันจะ เพาะยากนิดนึง เดี๋ยวผมจะพาไปดู กล่องที่เราปักชำนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นกล่องที่เราปักชำ จะเห็นความแตกต่างนะครับว่า แต่ละสายพันธุ์ การปักชำและก็การ เจริญเติบโต มันแตกต่างกันนะครับ อัน ตอนที่ผมปักชำผมไม่ได้ใส่ใส่กระถางเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็คือเราเอาขุยมะพร้าวใส่ ใส่กล่องเลย แล้วก็ ใส่น้ำให้มันชุ่ม ชุ่มชื้นนิดนึง แล้วก็เราก็เอา กิ่งที่ เรามาปักปักได้เลย แล้วก็ปิดกล่องให้สนิท ให้มันมีความชื้นความอบอ้าวอยู่ในกล่อง อัน แล้วก็หลังจากที่มันออกรากแล้ว เราก็มาย้ายใส่กระถางเล็กๆแบบนี้ก่อน อันนี้เป็นแคสเคด แล้วก็อันนี้จะเป็นโคเมด นี่โค โคเมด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 แล้วก็แคสเคด สีต้น ดู ปักชำพร้อมกัน แต่ของไอ้ แคสเคด แคสเคดรู้สึกว่ามันจะยาวเร็วกว่า โคเมดนะครับ โคเมดได้แค่นี้แต่ว่าแคสเคดยาวแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยผมก็จะย้ายออกจาก กระถางเล็กใส่เป็นกระถางใหญ่ ถ้าใครสนใจก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ